ไอ้หนู บอกชื่อมาสิ โรโรโนอาโซโล
โอเคครับก็วันนี้กับผมโลโลนาโซโลหน้าหล่อแค่นั้นแหละ หน้าแม่งอย่างปั่นเลยอะ <laughs> ดูตรงป้ายประกาศยีหน้าโคตรหล่อ วันนี้นะครับผมจะมาล่าค่าหัวโดยการใช้3ดาบนั่นเองผมบอกเลยว่าผมไปฝึกวิชามากับ โลโลนาโซโลตัวจริงส่วนผมนั่นคือตัวปลอม ก็ผมจะมาล่าค่าหัวในการใช้3ดาบนะครับผม เดี๋ยวใส่ของแต่งเป็นแว่นโดฟานะครับผมนี่แล้วก็จะเปลี่ยนผลปีศาจเป็นผล ประตูแล้วกัน ง่ายดี ที่เรียกไว้ตีโดฟาเรียบร้อย นี่ก็เจ๋งนะดิเฮ้ย เอือโดนนี่ วิโดนโอ้โห ตาย ไม่โดนหรอก เฮ้ยโอ้โหลืมไปว่ามันติดไอ้นี่ว่ะ โดน โดน หุยผมโดนลุมเหรอ แปลงร่างดิรออะไรอ่ะ หุย โดน ทีเล็กจะตายทีเล็กจะตาย ฮ่อโอ้สวย ตกใจ อุ้ยโอ้โหไม่ทัน โดนอ้าวอะไรอ่ะทำไมปาไปนั่นอ่ะ โดน ตาย เรียบร้อยยาโฮ เย็ดตื้อหัว เขาเท่ รังแกผู้เล่นใหม่รังแกผู้เล่นใหม่ ตาย เฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ย ตาย โอ้โห เปิดเผ่าวีสี่ไม่ได้กลัวหรอกเผ่าวีสี่อ่ะ โอ้ตายอีกอะอะไรวะ มันเข้าไปใกล้แล้วมันโดนคุกเข่าวะ <laughs> อะไรยังไม่ได้เปิด PVP อะ <laughs> หรือเปิด PVP ชิบหายแล้วโดนคุกเข่าอีกแล้ว อย่าลานเดอร์น้อง ตาย <laughs> เดินมาไปสองเดินมาไป2-1เฮ้ย ไม่เป็นไรถือว่าเรายังเอาค่าหัวกลับคืนมาได้อยู่ ถือว่ายังดียังดี เฮ้ยรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เขาจะใส่กันนัวซะเหลือเกิน โดน สวยได้มาหนึ่งโคตรมั่ว เฮ้ย อะไรอ่ะ โคตรมั่วผมบอกไว้เลย โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะแล้วเจอกันใหม่หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมคลิปต่อไปผมอาจจะเป็นตัวละครอื่นก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม